สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ อร่อยปลอดภัยห่างไกล เอ็น ซี ดี ด้วยการปรุงหวานมันเค็มน้อยค่ะ วันนี้มาทำข้าวผัดสับปะรดค่ะ ใส่ข้าวลงไปตอนที่เครื่องของเรายังน้ำขลุกขลิกอยู่นิดนึงอะนะคะ เสร็จแล้วค่ะข้าวผัดสับปะรด จะลองชิมดูนะคะ จะลองชิมดู อร่อยกลมกล่อมมากเลยค่ะ มาเตรียมสับปะรดก่อนนะคะ สับปะรดอันนี้เราก็จะมาดูทรงก่อนว่าเขาจะ ตั้งไปทางไหนถึงจะสวย อันนี้ อันนี้หั่น หั่นด้านนี้ออกมาแล้ว เพราะว่าจะได้ลอง ลองตั้งทรงเขาดูว่าเขาตั้งแบบนี้เขาสวยไหมอะไรเงี้ยค่ะ ลูกนี้ลูกไม่ใหญ่มากเราก็จะหั่นแค่ ไม่ถึงครึ่งอะ เพราะว่าเป็นสับปะรดลูกเล็กๆนะคะ ก็หั่นออกไปเลย โหเนื้อสวยมากเลย เราก็จะมาควานเนื้อเขาออกก่อนนะคะ โดยใช้มีด ใช้มีดคมๆหน่อย อันนี้เป็นมีดคว้านผลไม้ แซะข้างๆก่อนนะคะ เขาจะได้ออกง่าย อืม โอ้ สวยด้วย ออกมาสวยด้วยนะ แซะข้างๆเอาเนื้อออกมาก่อนนะคะ เป็นสับปะรดภูเก็ตลูกเล็กๆค่ะ ไม่ใหญ่มาก แต่ก็กำลังดีแหละ ค่อยๆควานเนื้อออกนะคะ อย่าให้ อย่าให้ทะลุ เพราะว่าเราจะเก็บไว้เป็นจานใส่ข้าวผัด เนื้อสวยมากเลย เราจะใช้ช้อนช่วยสักนิดหนึ่งนะคะ จะได้ออกง่ายๆ ก็จะได้สับปะรดแบบนี้ค่ะ เอาไว้เป็นจานข้าวผัดนะคะ ส่วนประกอบหลักของข้าวผัดสับปะรดวันนี้นะคะ อันนี้เป็นข้าวกล้อง เป็นข้าวเย็นนะคะ อันนี้เป็นหมูแล้วก็ปลาหมึกไข่ สับปะรด มะเขือเทศ หอมหัวใหญ่ แล้วก็กระเทียมนิดหน่อย อันนี้เป็นผักชีนะคะ เดี๋ยวจะโรยด้วยธัญพืชและถั่วต่างๆด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเราเตรียมของไว้หมดแล้ว มาดูวิธีทำกันได้เลยค่ะ ผัดกระเทียมกับหัวหอมก่อนนะคะ ใครที่ไม่ชอบกระเทียมก็ไม่ใส่ก็ได้นะคะ บางคนก็อาจจะฉุนเกินไป แต่เราจะใส่หอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่หั่นประมาณหั่นเต๋าประมาณนี้ค่ะ ข้าวผัดวันนี้จะทำด้วยข้าวกล้อง ข้าวผัดข้าวกล้องนะคะ อันนี้เป็นข้าวเย็น หุงไว้แล้ว เป็นข้าวเย็นที่เหลือ ใช้ข้าวเย็นทำก็จะดี ก็จะไม่ไม่เละอะค่ะ ถ้าเป็นข้าวที่หุงใหม่ๆเนี่ย เวลาผัดจะผัดยากนิดนึง ใส่เนื้อหมูลงไป พอหมูใกล้สุกเนี่ยนะคะ เราให้ใส่ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ ใส่ไข่ลงไปแค่ยียีนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ เนี่ยค่ะ ให้ไข่กับไข่กับหมูเขาเข้ากัน ประมาณนี้ แล้วก็ปรุงรสค่ะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ปรุงรสเผื่อข้าวเลยนะคะ เพราะประเดี๋ยวเราจะใส่ข้าวเข้ามา ผัดเครื่องลงไปก่อนนะคะ อันนี้ใส่ปลาหมึกลงไปด้วย ปลาหมึกนี่ลวกสุกแล้วนะคะ ข้าวผัดเครื่องเยอะ ปรุงด้วยซีอิ๊วขาวแล้ว แล้วก็จะใส่ผงกะหรี่ลงไปนิดนึง เพราะว่าจะทำคล้ายๆ มันจะมีกลิ่น ให้มันมีกลิ่นหอมๆสักหน่อยนะคะ อุ้ย เยอะ หอมเชียว ใส่ผงกะหรี่ลงไปแล้วมันจะหอมๆ มันจะเหมือน เหมือนเป็นข้าวผัดชายหาดเลยประมาณนี้นะคะ จริงๆพี่วัดไม่เคยปรุงอาหารด้วยน้ำตาลเลยนะ ก็คือเวลาที่จะต้องการความหวานเนี่ย ก็จะเอามาจากวัตถุดิบที่ที่เราเอามาใช้ค่ะ อันเช่นอันนี้เนี่ย ก็จะใส่ใส่มะเขือเทศลงไป มะเขือเทศกับกับหอมหัวใหญ่เนี่ยจะออกรสกลมกล่อมอยู่แล้วนะ เวลาที่เขาผสมกันเนี่ยมันจะมันจะอร่อย จะมีเปรี้ยวมีหวานรวมกันแล้ว แล้ววันนี้เนี่ย จะใส่สับปะรดเข้าไปด้วย สับปะรดนี่ก็หวานเลยแหละ และยังมีเมล็ดธัญพืชและถั่วต่างๆด้วย เขาจะออกมันๆหวานๆอยู่แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราใส่เข้าไปเนี่ย รสชาติก็จะกลมกลืนกลมกล่อม ผัดไปพวกเครื่องนี้เกือบจะแห้งนะคะ เราก็ใส่ข้าวลงไปเลย เห็นไหมคะว่าเราผัดข้าวเย็นน่ะมันจะผัดง่าย สีจะออกเหลืองๆนิดนึงนะ สีเหลืองเนี่ยมาจากผงกะหรี่ ผัดให้ข้าวค่อนข้างแห้งเลยนะคะ หอมมากเลยเนี่ย ชิมรสดูนะคะ ชิมรสให้อร่อยแล้วนะคะ ชม ชิมรสชาติให้พอใจแล้วเราก็ ใส่ท้ายสุดเนี่ยเราก็จะใส่ สับปะรดลงไปนะคะ วันนี้เป็นข้าวผัดสับปะรดก็ใส่สับปะรดเข้าไปด้วย สีสวยกลมกลืนมากเลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ คือรสชาติใช้ได้เลยล่ะ อืม อร่อยเลย เราจะโรยธัญพืชลงไปด้วยนะคะ ข้าวผัดสับปะรดวันนี้ก็เสร็จแล้ว เราก็จะมาตักใส่จานเลยนะคะ จานที่เราเตรียมไว้แล้วเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตักใส่จานเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ